สวัสดีครับสวัสดีครับบังพบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการทำคลิปประชาสัมพันธ์ฟาร์มนกต่างๆนะครับวันนี้เราก็มาเริ่มต้นกับบังเออับดุลเลาะห์นะครับหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่เราได้มาพูดคุยกับบังเอนะครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะเริ่มต้นด้วยกับ รางวัลนะครับที่บังเอได้รับในงานครั้งล่าสุดน่าจะเป็นงานสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คืองานการประกวดนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ที่เซ็นทรัลพระราม 2นะครับซึ่ง งานล่าสุดที่ผ่านมาบังเอก็ได้รับกี่รางวัลและนกชนิดไหนบ้างที่ได้รับรางวัลครับบัง
ได้มา6รางวัลครับ
6 รางวัลจำนวนนกกี่ตัวที่ส่งใน6
ครับ
รางวัล
15ตัวครับ
15 ตัวถือว่าก็ครึ่งๆนะ
ครับ
ครึ่งๆแล้วก็รางวัลที่ได้เนี่ย มีนกใน mutation อะไรบ้างบาง
มี normal
ครับ
ได้ รางวัลที่1ครับ
ครับผม
แล้วก็มี wing ได้รางวัลที่1หน้าขาว
ครับ
แล้วก็หน้าเหลือง
ครับ
แล้วก็ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่6 รางวัลนี่คือจำได้เกือบไม่หมด
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู
เป็น
ว่ารางวัล1 2 3 4 5 6มีอะไรบ้างก็ที่บางจำได้ก็จะมีพวก normal
มี normal มี wing
มี wing
มี recessive
มี recessive
แล้วก็ มี albino
อ๋อมีพวกตระกูลตาแดงด้วยมีพวก albino
ใช่ครับ ใช่
ก็รวมๆแล้วก็ได้มาทั้งหมด6 รางวัล
ครับ
แต่รางวัลที่ภาคภูมิใจและเป็นรางวัลใหญ่ของงานก็คือ
ก็คือ best
best นี่ได้กี่รางวัล
ครับ ได้2รางวัลเลยครับ
best ได้2 รางวัลเพศนกเพศ
ครับ หน้าขาวกับหน้าเหลือง
หน้าขาวหน้าเหลือง
ครับ
ก็ได้2 รางวัลความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับความคาดหวังก่อนที่จะ ไปงานประกวดเนี่ยการเตรียมนกอะไรเนี่ยเราคาดหวังไว้ประมาณไหนแล้วประกวดเสร็จแล้วมันมีความภาคภูมิใจอะไรยังไงบ้างความรู้สึกของบัง
คาดหวังคือไม่ได้คาดหวังครับแค่ว่าคือจะไปร่วมสนุก
ครับ ครับผม
พอได้เข้าไปแล้วโอ้โหเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามากันเยอะมีแต่ตัวเต็งทั้งนั้นเลย
ก็คือนกในงานวันดังกล่าวนี้นกก็เกือบ300 ตัวหรือ300 ตัวกว่าๆนะ
300 กว่า ใช่ครับ
แล้วก็นกแต่ละตัวแต่ละฟาร์มคือคัดมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้น
มาแต่ละที่นี่ ชื่อไม่ต้องพูดถึง
ครับผม คือชื่อ
ชื่อแต่ละฟาร์มไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ใช่ ครับผมเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว
โอ้โห ใช่ครับ
การันตีด้วยกับรางวัลที่หลายๆคนได้รับมา
ใช่หลายๆสนามที่เคยได้กัน
อ่า ครับ
ก็คือ ก็มองว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่า
อืมครับผม
พอไปแล้วก็ กรรมการ มองแล้วของเราโอเคก็
อืมครับ
ถือว่าสู้กับเขาได้ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้คาดหวังอะไรบ้าง
ก็ ไม่ได้คาดหวังครับ
ก็คือ ผลสุดท้ายแล้วกับรางวัลที่ได้มานี่มีความภาคภูมิใจมากน้อยขนาดไหนครับบัง
ภูมิใจมากเลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้
อืมครับผม
ไม่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่ถึง 2 รางวัล
อืม ครับผม
ในงานเดียว
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมที่บังไปครับผม
ครั้งแรกที่ได้ ถ้วยเบส
อืมครับ
ครับ
ก็คือก่อนหน้าเนี่ยก็คือมีหลายๆงานที่ไปก็จะเป็นงานเล็กๆไม่ใช่งานใหญ่แต่ว่างานที่พระรามสองนี่คือเป็นงานใหญ่ประจำปี
งานเล็กๆใช่ครับ ตื่นเต้น
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่บังไปร่วมงาน
ครั้งแรก ใช่เห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยโอ้โห
อืม ครับผม
แค่ก้าวขาเข้าไปโอ้โห
<laughs> คือนกเยอะมากนกหลากหลายชนิดคนก็เยอะ
ทั้งนกทั้งคน ใช่ครับผม
อ่า ซึ่ง
ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
ครับบรรยากาศในวันนั้นก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ สนุกสนานและก็อบอุ่นด้วยถึงแม้ว่าพื้นที่อาจจะคับแคบไปหน่อย
ใช่ครับ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลนะครับเบสทั้ง2รางวัลและก็รางวัลอื่นๆด้วยนะครับในลำดับที่1ที่2ที่บังได้รับนะครับ
ครับ
คราวนี้ก็พูดถึงในเรื่องของ การ ต่อยอดหน่อยนะครับว่าในปีต่อไปในปี68เนี่ยบางวางเป้าหมายเอาไว้ยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับ การทำนกการพัฒนานกจากสิ่งที่มีอยู่ไปสู่การประกวดในปีหน้าปี 68
อ๋อ ตอนนี้ผมก็เริ่มเอานกนอก
อืมครับผม
เข้ามาเริ่มพัฒนา
อืมครับ
ต่อครับเพื่อว่าจะได้ขยายพันธุ์
อืมครับผม
ออกไปอีก
ครับ
แล้วก็ ในอนาคตก็ น่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อืมครับผม
ก็คือ จะต้องผสมยังไงก็ได้ให้มันสวย
อืมครับ
ให้มันออกมาแบบ ให้มันเด่นอ่ะ
อืมครับผม
คือให้มันเด่นมากกว่านี้ครับ
ครับ แล้ววิธีการดูนกการคัดเลือกนก ที่จะไปงานประกวดนี่บางมีวิธีดูยังไงบ้างว่าตัวไหนควรเอาไปดี
ดู ตามหุ่นทรงสัดส่วนเล็บไม่กุด
อืมครับ อืมครับผม
ปีกไม่หัก
ครับ
แล้วก็ดูสัดส่วน นกให้ยืนตัวตรง
อืมครับ ครับ
คอไม่ตกอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับผมก็คือองค์ประกอบโดยรวมก็คือต้องเป็นนกที่สมบูรณ์
ครับ
ก็คืออยู่ในองค์ประกอบที่ทาง ผู้จัดเนี่ยเขาก็ได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้
กำหนด ครับ
แล้วก็ขอเสริมในเรื่องของเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนปากของนกหรือว่าเล็บเท้าเพราะว่าบางทีบางคนอาจจะดูไม่ค่อยละเอียดอาจจะเล็บกุดไปบ้างหรือว่าปากแหว่งไปบ้างนะครับข้อสำคัญก็คือการ ดูนกองค์ประกอบของตัวนกเนี่ยให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็วิธีการยืนนะครับตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการประกวด
ใช่
ร่วมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคยไปงานประกวดเนี่ยเราอาจจะมองนกไม่ค่อยออก
ไม่ออก
แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ในการไปงานประกวดเราก็จะเห็นแล้วว่า
ใช่
นกที่มันเหมาะไปงานประกวดเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับแล้วนอกจากการคัดเลือกนก แล้ววิธีการเตรียมบางเตรียมนกก่อนที่จะไปงานประกวดนี่ใช้เวลาเตรียมประมาณสักกี่วันเรามีวิธีการเตรียมยังไงบ้างบาง
ผมเตรียมตั้งแต่พอรู้ข่าวสารเลยครับ
ครับผม
พอเริ่มรู้ข่าวปุ๊บผมเริ่มคัดสรรหานก
อืม อืมครับ
ที่ดีที่สุด
ครับ
เอามาเตรียมพร้อม
อืม
อาบน้ำ
ครับ
ให้เนื้อตัวสะอาด
อืมครับผม
เพื่อจะเตรียมไปงานประกวดครับ
อืมครับก็แสดงว่ามีการแยกมีการคัดนกออกจากกรงรวมที่มีอยู่ว่า
ใช่ครับ
ตัวไหนที่เราเลือกแล้วเนี่ยเราก็แยกเขาออกมาวิธีการแยกนี่บางแยกออกมาใส่เดี่ยวๆหรือว่าแยกออกมาใส่กรงรวมเอาไว้
ใส่กรงเดี่ยวซ้อมเลยครับซ้อม
ใส่กรงเดี่ยวก็คือการซ้อมยืนบล็อก
ใช่ ซ้อมยืน
นกหนึ่งตัวต่อกรงหนึ่งใบ
หนึ่งใบใช่ครับ
ครับผมแล้วก็พร้อมกับวิธีการทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็ฝึกยืน
ใช่ ยืน
บล็อกด้วยเพื่อไม่ให้ตื่นเวลาที่ไปงานประกวด
ใช่ ใช่ครับเวลาไป
นอกจากการคัดนกการเตรียมนกแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของอาหาร มี สูตรแนะนำไหมว่าที่ใช้อยู่นี่เรามีสูตรการให้อาหารอะไรยังไงบ้าง
อาหารผมใช้วิลเลจ
ครับ
หนึ่งกระสอบ
ครับ
กับข้าวเปลือกเม็ดมะเขือหนึ่งถัง
ครับผม
ข้าวลายข้าวโอ๊ตอย่างละ2 กิโล
ครับอันนี้ก็เป็นสูตรตายตัวเลย
ครับ
ที่บางใช้อยู่
ใช่ครับ
นกสวยแข็งแรงสมบูรณ์การันตีด้วยรางวัล
ใช่
Best in Show นะครับในงานล่าสุดนะครับอันนี้โม้เพิ่มให้บางหน่อยนะครับซึ่งสูตรอาหารแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละฟาร์มเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องสูตรตามคนนี้คนนี้ก็คือเอาที่สะดวก
แล้วแต่
วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนสะดวกแบบบางเอก็ได้หรือจะเอาไป
หาง่าย
ทดลองใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้
ใช่เพราะมันมีพวกจมูกข้าวมีโปรตีนไง
ครับผมก็ยังมีส่วนอื่นๆเล็กๆน้อยๆด้วยเพิ่มเติม
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
หลักๆก็อย่างที่บางได้บอกเอาไว้
ครับ
นะครับแล้วก็เราคุยกันในเรื่องของการคัดเลือกนกการเตรียมนกแล้วก็ในเรื่องของอาหารนะครับ แล้วก็การต่อยอดก็คือได้นำนกที่มันเป็นเขาเรียกว่า mutation ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเสริม
ใช่ครับ
กับนกที่มีอยู่ในกลุ่มไหนบ้างที่บางเพิ่มเข้ามานก
ตอนนี้มีแบ็กวิงครับ
มีแบ็กวิง
กับ ซากุระ
กับซากุระ
ครับ
ก็จะเป็น2 ตัวนี้
นี่สองตัวนี้ครับ
ก็เป็นนกกระแสที่ค่อนข้างที่ได้รับความสนใจด้วย
ใช่ครับ
บางมองว่าในปีถัดไปเนี่ยในปี
กำลัง
68 สำหรับนกหงส์หยกเนี่ย นกใน mutation ไหนที่ ที่เป็นที่สนใจหรือว่ามันน่าจะมาในกลุ่มไหนบ้างที่บางมอง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นดั้งเดิมก่อนอันดับหนึ่ง
อ่าครับผม
ก็คือฮอลแลนด์
อ่าครับ
แล้วก็พวก blackwing
อืมครับผม
ซากุระเพราะว่าตอนนี้คนก็กำลังถามหาอยู่
อืม อืมครับผม
มีคนต้องการถามหาอยู่
ครับ
แต่ผมอยากได้อย่างหนึ่งคือ black face ใช่ไหม
อ่าครับผม
ไอตัวดำดำ
black face black face ด้วย
นั่นแหละ
blackwing ด้วยผสมกันในตัวเดียวกัน
นั่นแหละคือเนี่ยตัวนี้แหละแต่
อ่า ครับผม
น่าจะ
น่าจะมาแรงในปี68ด้วย
ใช่ครับน่าจะมาแรงเพราะผมเห็นเขาโพสต์กัน
อ่า อืม
เขาก็มีถามราคาถามอะไรกันอยู่นะ
อ่าครับผมก็
คิด
เป็นนกในกระแสในความคิดของบางเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกในกลุ่มพวก blackwing แล้วก็ black face แต่ราคาก็น่าจะค่อนข้างที่จะสูงหน่อย
ใช่ครับ สูงหน่อยหนึ่ง
อ่าสำหรับ black face เนี่ยที่บางยังไม่มีแต่ blackwing นี่มีแล้ว
มีแล้วครับแบบนึง
ซากุระมีแล้ว
ครับ
ลูกๆที่เป็นลูกนก
ครับ
ก็พอมีที่จะจำหน่ายเช่นเดียวกัน
พอมี ครับพอเริ่มได้
ในเรื่องของตลาดนะครับกับ ที่ผ่านมาหรือว่าตลาดในปี 68 วิธีการขายของบางเป็นยังไงบ้าง หรือว่า เพาะแล้วก็เก็บเอาไว้พัฒนาอย่างเดียวรู้ว่ามีแบ่งวิธีการขายของบาง
ก็มีขายออกมั่งครับแต่
อืม
พ่อค้าตลาดนัด
อืมครับผม
เขาก็ มาเอาอยู่เหมือนกันครับแล้วก็มีคนวิ่งมาหาอยู่
อ่า อืมก็แสดงว่ามีหลายช่องทาง
มาถาม ก็ ใช่ครับพอได้
ครับผมก็จะเป็นทางตลาดนัดด้วยเพราะบางเองก็ขายของตามตลาดนัดด้วยอาจจะมีพ่อค้าจากตลาดนัด
พอปล่อยได้ครับ ใช่ครับ
มาซื้อแล้วก็ไปจำหน่าย
ซื้อต่อ ครับ
แล้วก็อาจจะมีพ่อค้าวิ่งมา ถึงบ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีการโพสต์ขายทางเฟซด้วย
โพสต์ด้วย ใช่ครับ
ก็ ในปี 68 อันนี้อยากให้บางได้เชิญชวนคนที่ เลี้ยงนกหงส์หยกอยู่แล้วก็ยังไม่กล้าไปงานประกวดบาง อยากให้บางได้เชิญชวนหน่อยว่าการไปงานประกวดมันดียังไงแล้วทำไมคนเลี้ยงนกหงส์หยกต้องไปงานประกวด
มันหนึ่ง
ครับ
ดีหนึ่งดีเพื่อเราจะได้เห็น การพัฒนาของแต่ละฟาร์ม
อืมครับ
แล้วเราก็เอามาแล้วเราก็นำมาพัฒนาของเราเพื่อจะได้เพิ่มปริมาณของเราพัฒนาของเรา
ครับ
จากของเราคือไม่สวย
ครับ
เรามองว่าอันนี้ทำยังไง
อืม
ให้มันสวยขึ้น
ครับผม
เราจะได้มีนกไปเพื่อไปประกวดกับเขา
อืมครับ
งานประกวดก็คือ คนที่ไม่เคยไปประกวดต้องลองดูเหมือนผม
อืม ครับ
ก็ไม่เคยไป
อืม
ผมก็ลองไปพอลองไปปุ๊บมันติดใจ
ครับ
พอเราได้เห็นนกของเพื่อนน่ะ
อืม
แต่ละฟาร์มแต่เขา เขาสวยเขาทำแบบไหนเราก็สอบถาม
อืมครับ
กับเพื่อนได้พี่ทำยังไงอะไรยังไง
ครับ
เขาก็จะบอกผมเอาอันนี้ใส่อันนี้ใส่ปุ๊บ
อืมครับ
มันจะได้มั่งไม่ได้มั่งก็ต้องแล้วแต่
อืม
แต่ถามว่าถ้าเราทำบ่อยๆมันก็ได้ครับ
อืมครับผม ก็คือการประกวดเนี่ยนอกจาก ประกวดนกแล้วเนี่ยนอกจากรางวัลที่ได้แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ได้มากกว่าการประกวดก็คือเราได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาจากผู้เพาะเลี้ยงท่านอื่นด้วย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ยังได้ไปเห็นนกของฟาร์มอื่นๆที่เขาพัฒนาขึ้นมา
ใช่
อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะสร้าง จินตนาการใหม่ๆให้กับเราในการเลี้ยงนก
ใช่ใช่ครับกระตุ้น
เพราะ ว่าบางทีเราเลี้ยงนกอยู่กับบ้านอยู่ลำพังบางทีมันก็อาจจะ
เดิมๆใช่ครับเดิมๆทำเดิมๆ
จำเจเบื่อ ไปเขาเรียกว่า ไปหามุมมองใหม่ๆ เพื่อกลับมาพัฒนา นกของเรานะครับแล้วก็ได้ร่วมกันสร้างมิตรภาพด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากถามความรู้สึกบางเลยคือผมเห็นบางไปงานประกวดกับทางกลุ่มแปดริ้วเนี่ยหลายๆงานบางงานก็ได้รางวัลบางงานก็ไม่ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาเลย
ครับ
อันนี้ อยากจะให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าพอไม่ได้รางวัลเนี่ยมันท้อไหมหรือว่ามันมีความคิดไหมว่าโอ้งานนี้ไม่ได้รางวัลงานหน้าไม่ไปเลิกประกวด
มันต้องไปเรื่อยๆ
อืมครับ
เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ว่า งานนี้ไม่ได้งานหน้าเราอาจจะได้ก็ได้
อืมครับผม
เหมือนงานที่แล้วไม่ได้ปุ๊บงานหน้า งานหน้าเราอาจจะได้ก็ได้
อืมครับ
คือตรงเนี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่กับ ตัวนกว่านกที่เราไป สมบูรณ์แค่ไหน
อืมครับผม
ถ้าเรานกเราไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อืมครับ
ถ้านกเราสมบูรณ์ปุ๊บ กรรมการต้องเห็นแน่นอนว่านกเรานี่เอ้ยมันยืนดีไว้
อืม ครับ
ไม่ทุรนทุรายไม่อะไร
อืมครับ
แต่ถามว่าท้อไหมบางทีก็ ท้อแต่ก็ต้องสู้
อืมครับผม
เพราะเราเลิกทางนี้มาแล้ว
ครับผม <laughs> ก็อาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องของ
ใช่อาจจะมีบ้าง
ท้อเนี่ยแต่ก็คือ บางครั้งเนี่ยความเขาเรียกว่าความผิดหวังความพ่ายแพ้เนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้เราเนี่ยมีความพยายามมากขึ้น
พยายามอีก
เราก็ดูว่าสิ่งที่เราผิดพลาดสิ่งที่เราแพ้มาเนี่ยก็เนื่องจากสาเหตุอะไรเราก็ต้องกลับมาพัฒนานะครับอย่างที่บอกไปว่านอกจากการประกวดเนี่ยคือไปร่วมกัน
ใช่ครับ
พัฒนาไปร่วมกันสร้างมิตรภาพระหว่างคนเลี้ยงนกหงส์หยกด้วยกันนะครับก็คือไม่มีใครหรอกครับที่ เตรียมนกไปงานประกวดแล้วได้รับ รางวัลทุกงานนะครับก็อาจจะมีผิดหวังกันบ้างนะครับแต่ก็ อย่างน้อยๆ ผมไม่อยากให้คุณคาดหวังกับการไปประกวดจนเกินไปอย่างน้อยๆคือเราเตรียมนกแล้วก็เหมือนไปร่วมสนุก
สนุก
ไปเจอกันในปีหนึ่งอาจจะได้ไปพูดคุยได้ไปเจอกันประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ให้ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยสำหรับบางเอติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับ
Facebook ครับ
โอเคครับผม
อนันต์ นวลฉวีครับ
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์ 085-089-6717 ครับ
ครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามอยากได้นกสายพันธุ์ดีๆการันตีด้วยกับแชมป์นะครับในงานล่าสุดก็สามารถติดต่อกับบังเอได้นะครับหรืออยากได้ความรู้คำแนะนำนะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยสอบถามหรืออยากจะอุดหนุนผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
ครับ
ติดตามนะครับบังเอได้เช่นเดียวกันนะครับตามตลาดนัดต่างๆนะครับหรือสอบถามบังเอได้นะครับผ่านไปผ่านมาเฮ้ยเจอหน้าคุ้นๆเคยดูใน
ครับ
YouTube นะครับก็ฝากอุดหนุนด้วย
ครับ
เพราะว่า ทุกตลาดที่ไปเนี่ยแป๊บเดียวหมด
ครับ
ผลไม้รสชาติหวานฉ่ำอร่อยนะครับการันตีนะครับด้วยกับบังเออยู่แล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณบังเอด้วยวันนี้นะครับได้
ครับ
เปิดฟาร์มนะครับให้ทีมงานแปดริ้วได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ชมนกสวยๆนะครับสำหรับ คนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกสามารถไปย้อนดูคลิปของบังเอได้นะครับในจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกหงส์หยกผมก็จำไม่ได้แล้วว่า
ครับ
EP ที่เท่าไหร่ของบังเอ
35ครับ
35นะครับฝากไปย้อนดู
ครับ
EP ที่35ด้วยนะครับไปรู้จักตัวตนของบังเอนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับการพัฒนานกของบังเอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับกับ ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ